สวัสดีครับ อยู่กันในเกม CarrieVerse กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมยังไม่ค่อยได้เล่นอะไรเลย เพราะว่าช่วงกลางวันของวันนี้นะครับ มีการปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่ได้มีอะไรอัปเดตใหม่นะครับ เป็นการปิดเพื่อ maintenance เซิร์ฟเวอร์เฉยๆนะครับ ก็ปรับบางจุดนะครับ ปรับบั๊กปรับอะไรแค่นั้นนะครับ โอเค งั้น ก็พาเพื่อนๆไปทำภารกิจเลยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอไปที่บ้านเกิดก่อน โอเค อ่ะ เข้าไปในบ้านนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือการนั่งบนโซฟาแล้วก็นอนบนเตียงนะครับ อ่ะ ไป ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำภารกิจประจำวันเนี่ยไม่ไม่เสร็จนะครับ ก็มาดูด้วยกันได้นะว่าทำยังไงบ้าง โอเค ถัดไปครับอ่ะ น่าจะเสร็จสามอันแล้วเนาะ ก็คือนอนบนเตียง นั่งบนเก้าอี้นะครับ ส่วนเอ่อเรื่องของกรุณาถามโชคชะตาวันนี้เนี่ย อันเนี้ยก็คือให้เราเนี่ยวาร์ปมาที่บ้านเกิดแค่นั้นเองครับ โอเค อ่ะ ไม่มีอะไรละ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตออกเลยละกัน ไป มา ผมไปเมืองในฝันนะครับ เดี๋ยวจะไปตกปลานะครับ แล้วก็ไปอวดปลานะครับ แล้วก็ไปเอ่อ ไปว่ายน้ำนะ ไปทำพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับ วันก่อนนะครับทำคลิปถอนเงินไปนะครับ เพื่อนๆลองไปติดตามดูได้นะ ผม ผมถอนไป ห้าแสน เซเลบนะครับ ก็เป็นเงินเท่าไหร่ก็ลองไปดูเอาละกันนะครับ โอเค นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตว่ายน้ำก่อนปึ๊บโอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวไปตกปลากัน อ่ะ ผมโดดเข้าไปในเรือแล้วกันนะ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะใช้เหยื่อนะครับ เหยื่อตัวนี้นะ นี่ใช้ปูตัวนี้นะครับ ปูระดับตำนานนะครับ ตัวนี้จะทำให้เราตกปลาได้ระดับสูงเยอะขึ้นนะ พวกปลาระดับตำนานอะไรเงี้ย สีส้ม สีฟ้า สีม่วง นี่เห็นไหมครับ โอ้โห มาถึงก็ได้สีส้มเลย อ่ะ ไปต่อครับ เหยื่ออันเนี้ยค่อนข้าง ค่อนข้างดีครับ แล้วก็แต่ว่าตอนซื้อเนี่ยนะครับ มันจะต้องใช้เพชรในการซื้อ ผมแนะนำนะครับว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้เติมนะครับ ก็ให้ใช้วิธีการเก็บสะสมไปเรื่อยๆ นี่ครับได้อีกตัวหนึ่งละ ตัวที่สองแล้วนะ นะครับ เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เพชรอะนะครับ ก็คือดูโฆษณานะครับ คือโฆษณาเราก็เปิดทิ้งไว้ได้นะ นะครับ พอถึงเวลาเราก็ปิด ปิดแล้วก็เปิดดูไปเรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งก็น่าจะได้หลายเพชรอยู่นะ อย่างน้อยๆก็คือสามแล้วล่ะนะครับ ฟรีนะ แล้วถ้าเกิดมีช่วงล็อกอินอีกอะไรอีกใช่ไหมครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมขอตกอีกตัวหนึ่งแล้ว แล้วก็ทำการอวดปลาครับ ภารกิจประจำวันค่อนข้างไวนะครับ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมทำการอวดปลาไปด้วยเลย เอาตัวนี้ละกัน อ่ะ ปุ่มมันไม่ขึ้นนะครับ อันนี้มันเป็นบั๊กนะ งั้นเรากดออกไปก่อน ขออนุญาตรับ นี่เรียบร้อย อาจจะไปไวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมโรงเรียนแล้วก็ไปทำมินิเกมกัน นี่ เดี๋ยวเราเข้าทางด้านหลังของโรงเรียนแล้วกัน ตรงนี้เลย ปึ๊บ ถ้าทำทุกวันนะครับ ทำบ่อยๆจะเริ่มรู้แล้วนะครับ จะสามารถเก็บภารกิจค่อนข้างไวเลยแหละ แต่ละวัน อันนี้ยังเป็นบั๊กอยู่นะครับ นะ มันเดินไม่ได้ใช่ไหม เรากดมือถือทีนึง แล้วกดปิดครับ เดินได้ละ เห็นปะ แค่นั้นเองครับ โอเค จบ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปตรงมินิเกมกันนะครับ นี่เห็นไหม แต่ตอนเวลาออกเราจะมาออกหน้าโรงเรียนนะ ตอนเข้าเราเข้าหลังโรงเรียนใช่ไหม ทั้งๆที่ประตูเดียวกันนะ แต่เราออก เราออกมาหน้าโรงเรียนนะ ตรงสนามฟุตบอลนะครับ ถัดไปเราไปที่ game center ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้คำว่าเกม เห็นปะ นี่ game zone ฟืด เฉียวๆครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ที่เหลือก็รอแก้ปัญหาความต้องการของเราแค่นี้เองครับ เออ ก็เป็นอันจบเนาะ ประมาณนี้ งั้นช่วงที่ผมรอเวลาความต้องการเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปตกปลา ผมชอบไปตกปลาจุดนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปนะ นี่ ตรงท่าเรือตรงนี้ ปื๊ด สาเหตุที่ว่ามาแถวนี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ แค่ต้องการได้ดูบรรยากาศครับ ดูเรือดูท้องทะเล นี่ครับ ผมเดินมาแถวๆนี้ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ตกปลาเลย ใช้เหยื่อนะครับ เหมือนเดิมนะ ทุกๆครั้งที่เราเก็บเบ็ดนะครับ เราต้องเอาเหยื่อออกมาใหม่ โอเค งั้นเดี๋ยวช่วงนี้ผมกินอาหารไปด้วยดีกว่าจะได้ตกเร็วขึ้น แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ผมกินตัวนี้ มันจะทำให้ตกเร็วขึ้น กินเรียบร้อย อ่ะ เอาเบ็ดออกมา ทุกครั้งที่เอาเบ็ดออกมาต้องติดตั้งอาหาร เออ ต้องติดตั้งเหยื่อใหม่ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ นี่เห็นไหม เราได้ดูบรรยากาศทะเลบรรยากาศของเรือที่ขับมาเห็นปะ เนี่ยผมชอบมาตกตรงนี้มันบรรยากาศดีครับ แล้วก็พอเราตกไปจนถึงค่ำเนี่ยนะครับ เราจะได้เห็นท้องฟ้าที่มันเปลี่ยนสี นี่ ได้ตัวเบิ่มเลย คือเรือมันจะมีแบบวิ่งไปวิ่งมาตลอดเห็นไหม อ่ะ อันนี้เขาเรือน่าจะวิ่งมาแถวนี้แหละ เรากระโดดขึ้นเรือพวกนี้ได้นะ เพื่อนๆลองดูนะ เกมนี้ยังมีบั๊กอยู่นะครับ มีบั๊กอยู่หลายจุดอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าทางทีมงานก็พยายามปรับอยู่นะครับ อาหารนี้มันจะทำให้เราตกไวขึ้นนะ ลองสังเกตนะครับ ผมจะเหลือแค่ ประมาณสัก ห้า วิ หก วิ ประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิด เราไม่ได้ใช้อาหารเนี่ย นะครับ เวลามันจะเหลือประมาณสัก สี่ วิ อะไรเงี้ยนะครับ มันก็ช่วยประหยัดเวลามาได้หน่อยนึงอะนะครับ แต่ว่าพอเราคูณไปหลายๆครั้งใช่ไหมครับ มันจะทำให้เราเนี่ย ประหยัดเวลาได้เยอะเลย นะครับ ตกไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมได้สีม่วงค่อนข้างบ่อยเลย นะครับ บางครั้งผมได้สีส้มติดกันสามครั้งก็มีนะ ตั้งแต่มันปรับ เบ็ดนะครับ เบ็ดเนี้ยปรับใหม่นะครับ ทำให้เรามีโอกาสตกได้สีส้มบ่อยขึ้นนะครับ รวมทั้ง นี่ได้คาเคนด้วย คาเคนเนี่ย โอ้โห ปลาหมึกยักษ์ แล้วก็อาหาร เอ่อ จะเรียกว่าอาหารปลาทุกทีเลย เหยื่อนะครับ เหยื่อปูระดับตำนานเนี่ยนะครับ จะทำให้เรา ตก ได้สีส้มและสีม่วงบ่อยขึ้น แต่ไม่ได้แปลว่าตกสีอื่นไม่ได้นะ สีอื่นยังตกได้อยู่นะ สีขาว สี เอ่อ สีเทาเนาะ นะครับ สีเขียว สีฟ้ายังตกได้อยู่ครับ แต่ว่าโอกาสในการออกสีส้มกับสีม่วงเนี่ยมันเยอะขึ้น ส่วนอาหารของเราเองที่เรากินนะครับ จะอยู่ได้ เก้า นาทีนะครับ เกมนี้อยู่ที่ความขยันอย่างเดียวเลยครับ ใครลงทุนซื้อเบ็ดไปเนี่ย นะครับ แล้วจะรอหวังจะคืนทุนเนี่ยนะครับ อยู่ที่ความขยันอย่างเดียวเลยนะ ใครแบบ เล่น ตกวันหนึ่งแบบ สี่ร้อยห้าร้อย ตัวเนี่ยนะครับ อันนี้จะคืนทุนไวหน่อย แต่อย่างผมเล่นนะครับ ร้อยตัวก็ ก็เก่งละ <laughs> ไม่ไหวจริงๆ ยังไม่เคยตกถึง สองร้อย ตัวต่อวันเลยนะ สูงสุดน่าจะราวๆประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบ ประมาณนั้นนะ ตกไม่ไหวครับ ไม่ มัน ใช้เวลานานครับ ร้อยตัวเนี่ยนะครับ โดยประมาณนะ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วกันนะครับ กลมๆ เพราะฉะนั้น สองร้อย ตัวก็ สอง ชั่วโมงอะ ไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยว นั่งตกปลาอย่างเดียว หนีไหม เรือมาแล้ว เห็นไหม อันนี้บรรยากาศท้องฟ้านะครับ ดูสิ สีท้องฟ้า นี่ มีแสงเหนือด้วยเห็นเปล่า สวยมากเลย คือเกมนี้ สุดยอดจริงๆครับ เขาทำแบบ บรรยากาศน่าเล่นมากครับ มีอะไรให้ทำเยอะเลยนะเกมนี้ แต่ก่อนหน้านี้มันจะมีกิจกรรม ตกปลาเพื่อ ลุ้นรับเบ็ดด้วยใช่ไหมครับ ที่แสงจันทร์กับแสงอาทิตย์ นะครับ แต่เดี๋ยวต้องรอพอดีกิจกรรมนั้นมันเพิ่งหมดเป็นกิจกรรมแบบ กิจกรรมหลักเลยของช่วงนั้น เดี๋ยวต้องรอกิจกรรมใหม่นะครับ นี่เห็นไหมยังได้สีเทาอยู่ รอกิจกรรมใหม่มานะ ว่างๆเพื่อนๆไปกระโดด นู่นปีนต้นไม้ยักษ์ก็ได้ครับ แต่ว่ามีมันมีเอ่อมันมียาอยู่นะ อาหารอาหารอาหารที่กระโดดสูงก็มีครับ นี่คาเคนมาอีกแล้ว แต่ถ้าเกิดใครไม่ กินอาหารนะครับ ก็ลองกระโดดเองก็ได้นะ สนุกดีครับ แต่ว่าใช้เวลานานนะ ผมว่ากว่าจะปีนสุดข้างบนเนี่ยไม่ต่ำกว่า ต่อให้คนที่โดดเก่งๆเลยนะ ไม่ต่ำกว่าสิบนาทีอะ ใครอยากทำอาหารมาที่บ้านผมก็ได้นะ คิดว่าของค่อนข้างครบนะ ลองดูครับ โอ้ ตัวนี้ไม่เคยได้ปะ นี่ไม่เคยได้จริงๆด้วยครับ เพิ่มมาละ ส่วนใหญ่ผมจะอยู่ในแมปนี้นะ ก็เลยอาจจะได้ปลาเดิมๆเยอะนะครับ อ้าว โอเค เดี๋ยวต้องนอนละนะครับ ความต้องการมาละ เดี๋ยวผมจะ อืม คิดว่าไม่ต้องกลับบ้านนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมดูเวลาก่อน อีกหนึ่งนาที โอเค เดี๋ยวใช้ให้หมดครับ แล้วก็เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ไปร้านเฟอร์นิเจอร์ ไปนอนที่เตียงครับ อีกหนึ่งนาทีครับ มันจะอยู่ได้เก้านาทีนะ อาหารอะปึ๊บ โอ้ วานเซ ลองคำนวณดูดีๆนะครับว่า เอ่อ เหยื่อเนี่ยนะครับ มัน มันต้องใช้ แปดสิบ กว่าเพชรมั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะเติมจริงๆเนี่ยนะครับ คือถ้าเกิดสมมุติอะ อย่างนี้ดีกว่า สมมุติว่า เราตกวัน อ่า มัน มันจะได้ทั้งหมด สองพัน ชิ้นใช่ไหมครับ ถ้าเราตกวันละ สองร้อย ตัวนะครับ มันก็จะตกได้ประมาณสัก สิบ วัน ก็ลองคำนวณดูครับว่า สิบ วันเนี่ย เราต้องเติมทุกๆ แปดสิบ กว่าเพชรเนี่ยนะครับ เราจะต้องเติมเท่าไหร่คุ้มไหมนะครับ หรือเราใช้วิธีการ เอ่อ ดูโฆษณาไปด้วยนะครับ ก็น่าจะช่วยได้เยอะนะครับ ของผมกะว่าเออตกวันหนึ่งสักร้อยตัว ก็จะตกอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ วันนะ ถ้า ยี่สิบ วันดูโฆษณา ก็อาจจะไม่ถึงนะครับ แต่ว่าใกล้เคียงนะ ดูโฆษณาแล้วก็อาจจะได้ราวๆสัก รวมล็อกอินด้วยก็สัก เจ็ดสิบแปดสิบ ก็ขาดอยู่หน่อยนึง โอเค ครบยัง เวลา น้อยกว่าหนึ่งนาที อ่ะ ครบละ โอเค เดี๋ยวผมแว้นไปเลย ปึ๊บ ไปร้านเฟอร์นิเจอร์นะ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปเลย ไปร้านเฟอร์นิเจอร์ครับ ไปนอน ปึ๊บ เอ้า เลย โอเค โอเค ก็เหลืออีกอันนึงนะครับ จะจบละ แก้ปัญหาความต้องการ นี่ผมดูโฆษณาหมดเลย เออ ลืมเก็บของ ของมันอยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ ต้องอย่าลืมเก็บนะครับ ไปตกปลาต่อครับ เปลี่ยนบ้างแล้วกันครับ อยู่แถวๆนี้แล้วกัน นี่แถวๆนี้ เดี๋ยวรอบนี้ไม่ใช้อาหารแล้วกันครับ นี่ท้องฟ้าสว่างแล้ว เริ่มจะสว่างแล้วนะ เห็นไหม คือเกมนี้เขาทำดีจริงๆนะ มันจะมีช่วงแบบกลางวันกลางคืนนะครับ แล้วมันไม่ได้แบบพอกลางคืนก็คือกลางคืนไปเลยอะไรเงี้ย ไม่ใช่ มันจะค่อยๆแบบค่อยๆมืดมืดมืดทีละนิดนะครับ นี่ได้ปลากระเบนครับที่ตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้วครับ ผมก็แค่ตกปลาไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เดี๋ยวรอทำแก้ความต้องการอีกหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยสำหรับวันนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ารอมันน่าจะนานนะครับ เดี๋ยว ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ โอเค งั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ